ตอนนี้เพียก็อยู่ที่นครศรีธรรมราชนะคะ ระหว่างเดินทางกลับจากยะลาจะกลับกรุงเทพค่ะ ซึ่งจากยะลามานครศรีธรรมราชก็ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ตั้งใจจะมาไหว้ขอพรไอ้ไข่นะคะ แล้วก็มาไหว้วัดพระบรมธาตุด้วยนั่นเอง แล้วก็อาจจะแบบหาที่เที่ยวในนครนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าจะไปเที่ยวไหนบ้าง แต่ว่าก่อนอื่นกองทัพต้องเดินด้วยท้อง จริงๆมีเพื่อนอะแนะนำว่าให้ไปทานอีกหนึ่งร้านนะคะ เพราะเป็นร้านญาติ แต่ว่าวันนี้ปิด เราก็เลยลอง search Google ค่ะ ก็เลยมาถึงร้านนี้ชาวเรือนั่นเองนะคะ ซึ่งแบบว่า เมนูแรกเป็นเมนูแนะนำของโปรดค่ะ ชอบกินแมงดานะคะ อันนี้เป็นน้ำพริกแมงดาสตอเผา นี่มีสตอเผาด้วยนะคะ แล้วก็เมนูแนะนำอีกอย่างก็คือ อันนี้เป็นต้มส้มปลากระบอกนะคะ นี่ อีกหนึ่งเมนูค่ะ กุ้งผัดกะปิสตอนะคะ ที่นี่แปลกตรงที่เขาให้มะนาวมาด้วย น่าจะต้องบีบมะนาวลงไปนะคะ เป็นสูตรนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูปลาทรายทอด ทอดปลาทราย ปลาทรายทอดนั่นเองค่ะ ใบเหลียงผัดไข่ค่ะ นี่ เดี๋ยวจะกินแล้วค่อยมาบอกทีเดียวนะ ว่าอันไหนเลิศสุดนะคะ ถ้ามาแล้วต้องสั่งค่ะ อิ่มแล้วนะคะ ไม่ผิดหวังเลยที่แวะร้านนี้ค่ะ ชาวเรือนั่นเองนะ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช อาหารรสชาติอร่อยมากนะคะ แล้วก็อะไรที่เผ็ดก็คือแน่นอนรสจัดถึงใจ ส่วนใครที่ไม่ทานเผ็ดก็บอกทางร้านเขาได้นะคะ แต่ว่ามาใต้เนาะก็ต้องทานอาหารรสจัดๆนั่นแหละถึงจะแซ่บนะคะ เป็นการเติมพลังแล้วก็ไปเที่ยวต่อกันค่ะ
ร้อนไหมคะ
ร้อนที่มาวัดหรือร้อนเพราะแดดคะ
ร้อนแดดสิเราเป็นคนดีเราเข้าวัดทำบุญตลอด
ซึ่งที่นี่ก็คือวัดมหาธาตุวรมหาวิหารหรือว่าชาวนครเขาก็จะเรียกสั้นๆว่าวัดพระธาตุนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าวัดนี้ความสวยงามก็คือที่สุดในภาคใต้แล้วนะ แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากหลายๆคนก็จะมาขอลูกที่นี่นะคะ ขอเรื่องงานเรื่องการเรียนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในเพราะว่าในนี้ก็จะมีแบบ เจดีย์นะคะ มีวิหารสวยๆเยอะมาก แล้วก็สร้างมานานมากนะคะ เจดีย์ที่เห็นเยอะๆนะคะ ก็จะเป็นเจดีย์บริวารที่รายล้อมรอบนะคะ พระบรมธาตุเจดีย์ค่ะ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือว่าชาวนครก็จะเรียกว่าวัดพระธาตุค่ะ ซึ่งเป็นโบราณสถานอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเมืองนครศรีธรรมราช นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีนักท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากจังหวัดอื่นๆ หรือว่าถ้าไม่ใช่เป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ก็จะมีต่างชาติมาด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็ในพระบรมธาตุเจดีย์ค่ะ ก็จะเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะคะ ทำให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยจากทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะ แวะเวียนมาสักการะนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่นี่ค่ะ มีอีกหนึ่งอย่างที่เป็นเรื่องที่แปลกแต่จริง นั่นก็คือเจดีย์นะคะ ที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบล้านนาค่ะ ทั้งที่ที่นี่คืออยู่ที่ใต้เลยนะคะ แต่ว่าสถาปัตยกรรมของที่นี่กลับเป็นแบบล้านนา แล้วก็จุดเด่นของพระธาตุก็คือที่ยอดของเจดีย์ค่ะ จะหุ้มด้วยทองคำ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ พระธาตุเนี่ยเขาได้ขึ้นชื่อว่าพระธาตุไร้เงาค่ะ เพราะว่าองค์พระธาตุจะไม่มีเงาทอดลงที่พื้น ไม่ว่าแสงอาทิตย์เนี่ยจะตกกระทบทางไหนก็ตามค่ะ ก็ไม่เคยมีใครเห็นเงาของพระธาตุเลยนะคะ แล้วก็สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่หาคำตอบไม่ได้ พระธาตุไร้เงาค่ะ กลายเป็นอันซีนไทยแลนด์นั่นเองค่ะ และประเพณีที่สำคัญประจำทุกปีที่นี่นะคะ ก็คือประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุนั่นเองนะคะ จะมีการนำผ้าผืนยาวๆค่ะ ขึ้นไปห่มองค์พระบรมธาตุเจดีย์ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นั่นก็คือวันวิสาขบูชา แล้วก็วันมาฆบูชานะคะ ก็จะมีชาวนครนี่แหละ บริจาคเงินตามกำลังศรัทธานะคะ แล้วก็เอาผ้ามาเย็บต่อกันเป็นแถวนับพันหลาเลยค่ะ แล้วก็จัดขบวนแห่ผ้าขึ้นพระบรมธาตุเจดีย์นะคะ ก็เป็นประเพณีที่จัดทำกันทุกปีเลยค่ะ ไหว้พระแล้วขอพรแล้วสบายใจเลยนะคะ ถือว่ามาถึงที่แล้วค่ะ นครศรีธรรมราชนะคะ ได้มาไหว้เจดีย์ที่สวยที่สุดในภาคใต้แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เป็นเจดีย์ไร้เงาด้วยยังไงก็สาธุนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ขอพรเผื่อทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปอีกที่ค่ะ กับเจดีย์วัดไอ้ไข่นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ที่เรามาคือวันที่ สิบห้า นะ พรุ่งนี้หวยออกจะได้หวยไหมเดี๋ยวไปดูกันค่ะ